ทุกคนได้เรื่องแล้วเจ็ดโมงแปดนาที ช่วยด้วย เจ็ดโมงสิบเจ็ดแล้วต้องไปถึงวอร์ดก่อนเจ็ดโมงครึ่งเริ่ม วันนี้ไม่แต่งหน้า วันนี้ไม่ทำผม วันนี้ ทาแค่ครีมทาตัวจะไปแล้ว หน้าสดไปวอนนะทุกคน วันนี้ไม่ทาอะไรเลยนะ ไม่ทาแบบไม่ทาจริงๆ เพราะว่าเจ็ดโมงสิบแปดแล้ว ลุงก็ตื่นสาย ช่วยด้วย ช่วยด้วย วันนี้ไม่ตัดคลิปนะทุกคน โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค เจ็ดโมงสิบเก้าโอ้ย ที่นงที่นอนก็ไม่เก็บ ไม่ทำอะไรแล้วทุกคน ไปวอร์ดให้ทัน เจ็ดโมงครึ่งก็พอ ชีวิต แลกชีวิต วันนี้แหละ วันนี้แหละคือบททดสอบขั้นสุดยอด ขอโทษจังนะ ไม่ทาอะไรละ ไป นี้เจ็ดโมงยี่สิบแล้ว ไปก่อนนะ ไม่คอนเทนต์เลย เจ็ดโมงยี่สิบสอง วิ่งสับขาแหลก ช่วยด้วย ต้องแวะเอาผ้าส่งซักแป๊บนึง วิ่ง หายใจเหนื่อยหอบ เจ็ดโมงยี่สิบสาม ทัน หนูว่าทัน หนูก้าวขา อย่าง สับ เหนื่อย เหนื่อย ทัน ทันอยู่แล้ว จะถึงรั้วแล้วทุกคน โอ๊ย ขอพักหายใจก่อน หมายถึงว่า เดินแต่ว่ายังหายใจอยู่ เจ็ดโมงยี่สิบสี่ ถึงโรงพยาบาลแล้วทุกคน เหลือถึงวอร์ด ถึงวอร์ดนะคะ ตอนเจ็ดโมงยี่สิบเจ็ด